เงียบ นัก มามาว่าชีวิตให้พอกันดูเทววีสุขสันต์มามาไปกินทุกคน หลังมาดาทาที ใช้ชีวิตที่จริงว่าฟันละฉันจะถึงพี่อะไรยะแล้วก็บอกกัน ให้มายัดทำมาหากิน มาวัด
หลอนเอามือถือร้านมาลูกค้าโอนเงินมาหลอนมา
แต่น้องยังไม่กินเลย
ถ้าใครเห็นหน้าหนูไหม
เออโอเคเห็นแล้วโน่มาลูกมา โน่เล่นเครื่องของโน่ก่อนเร็ว นี่ลูกค้าโอนเงินมาหน่อยมีเช็คตังค์ไหมนะคะ
เดินมามาชีวิต
น้องหมามีกำลังทอดปลาทูให้หนูกับน้องอยู่โอเคไหม โอเค อ้าวแอร์เปิดดิวะ
ช่วยชีวิตดีๆแล้วก็ อะไรได้แล้วก็บอกอะไรจะไปทักที
เกี่ยวย่าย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 
มามาว่าชีวิต
อีสา ลองดูพี่ลาบูบูของตัวเองไอ้ลองดูน้องลาบูบูของตัวเอง
ให้บอกก็จะพี่
คอขาดขาน ขาด
จะบอกให้กิน
ขาด
เนี่
ตัวขาดคอขาด
ย ฮะเอาแล้วนะ
ฮือฮือฮือ
พี่เงียบเงียบก่อนได้ไหมล่ะ
ตาสีดำ
เงียบเงียบก่อนได้ไหมพี่ พี่เงียบเงียบก่อนได้ไหมขอร้องเถอะ
เวอร์เวอร์
ขอร้องไม่ เงียบเงียบ
จ๋า
อืม พี่ไม่รักเราอ่ะ
พี่สาพี่ไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลาบูบูเป็นเป็นผีกระสือไปแล้ว พี่สา ลาบูบูบริษัทเป็นกระสือ พี่สาลาบูบูบริษัทเป็นกระสือ ฮัลโหล ไม่ พี่สาลาบูบูบริษัทเป็นกระสือ
มีเมียก่อนได้ไหมหนูถ่ายคลิปก่อน เอาถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยคุย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะพี่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวแป๊บเดียว มามาว่าจะวิให้พอกันแต่แต่ว่าวิ แต่มามาสวิตได้พอกันหนูแถวบอกวิ ผมตาตาละบาไม่พี่น้องคนต่างมา ทัดทิน ใช้ชีวิตดี วันเธอแต่แค่เดียวพี่มาไม่ง่ายจะกลับมากินแค่ไม่ยากแต่มาหากิน มาดู
ตายเอง
มันมัน นอนมาตู มาทำไม ชีวิต เรียบร้อย
แอป
น้ามาว่า น้องมาว่าถูวิไม่พอกันเหนือแถวบอกวีโดตาตาบอกว่าพอแค่เราคนต่อมาต่อท่าที
แต่ ไม่รู้จักไม่รู้จักรู้จักหมดเลย
ใช้ชีวิตดีๆทำไม่ว่าแต่แต่จะปีโรงเรียนแต่แต่บอกคิดแท้หมายยากทำมาหากิน อืม
พ่อเหรอ